เฮ้ย เดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เอง อะไรสกิด เฮ้ยแกอีกแล้ว เฮ้ย นี่นะ ไม่ได้เรื่อง เฮ้ยแกไอ้จีแมน
นี่สวัสดีครับ
เฮ้ย เอานี่ไปกิน นี่นะ เฮ้ย แล้วก็ส่วนนาย รับนี่ไป
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย คิดว่าได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย
ฮิสวัสดีครับ
ขอถอดหน้ากากดูหน่อยนะ นี่นะไม่เห็นรอเลย เออ เอาไป
ฮิขอควบคุมหน่อย
เฮ้ย ไม่ต้องมาควบคุมอะไรแถวนี้ ตายไปซะ
เฮ้ยบังอาจนะ
แกตาย
เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง
เฮ้ย
อะไรเนี่ย อีกแล้วเหรอเนี่ย
หยุดเลย
ไม่เอออะไรกันตอนเนี่ย เอ๊ะสวัสดีครับ
ลุม
อย่ามาขัดขวางการช่วยเหลือเลยนะ
เฮ้ย
คิดว่า เอ้ย
ไม่นะ ต้องหนีก่อน
เฮ้ยหนีไม่ได้สักที
โอ้ย เอาล่ะ เสร็จแล้วนะ เอาล่ะ ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิทีวีวูแมน
เฮ้ย งานถนัดเลย
เอ้ยไม่นะ เดี๋ยวก่อนสิ
เฮ้ย เหยียบให้แบน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ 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 นายโดนควบคุมนะเพื่อน อย่อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณที่ช่วยนะ ฉันต้องกลับฐานสินะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ
ฉันก็ว่ามันเหมือนกันนะ